โนนนารายณ์โนนนารายณ์วิทยาโนนนารายณ์โนนนารายณ์วิทยา โรงเรียนโนนนารายณ์วิทยาสถานศึกษาของคนกล้าเยาวชน วิสัยทัศน์ทางการศึกษาที่นี่คือสร้างคนดีให้มีความรู้เพื่อส่งสู่ความเป็นสากล ขยายโอกาสการศึกษาและชุมชนส่งบุตรหลานตนเข้ารับการศึกษา โนนนารายณ์โนนนารายณ์วิทยาโนนนารายณ์โนนนารายณ์วิทยา โรงเรียนโนนนารายณ์วิทยาสถานศึกษาบรรดาเยาวชน อนุบาลถึงมัธยมต้นหล่อล้อมคนให้ไฟดีต่อเนื่องให้เด็กที่มีจุดเด่นโตขึ้นเป็นฟันเฟืองพัฒนาไทยให้เจริญรุ่งเรือง
เอกลักษณ์คือโรงงานคุณธรรมสร้างคนดีใจงามค้ำจุนบ้านเมือง
อัตลักษณ์ต้องร่างกายดี มีมารยาทกล้าคาดกล้าคิดจิตรักตั้งสรรค์และมุ่งมั่นพัฒนา
โนนนารายณ์โนนนารายณ์วิทยาโนนนารายณ์โนนนารายณ์วิทยา
เฉดสีเหลืองแดงเด่นนักปัจเจกลักษณ์ชาวโนนนารายณ์สุขุมไอ้ดีงามแจ่มใสบวกด้วยความหมายเข้มแข็งอดทน กีฬาสอนให้เยาวชนรู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยที่สำคัญเหนืออื่นใดคือให้รู้รักและสามัคคี
โนนนารายณ์โนนนารายณ์วิทยาโนนนารายณ์โนนนารายณ์วิทยา จุดเด่นก็มีไอจุดดีก็อุดมหลายวงสังคมชุมชนต่างรู้กัน
โรงเรียนนี้วิถีพุทธประเสริฐสุดเมื่อบวรขับเคลื่อนบ้านวัดโรงเรียนร่วมบูรณาการชาวโนนสั้นน้องใหญ่จึงสมัครสมาน
โครงการคุณธรรมประกอบกรรมดีนนรเรานี้ได้รับโล่พระราชทานเป็นมิ่งขวัญเป็นสิริมงคล ซาบซึ้งสุดๆคือในบริบทได้รับโล่เกียรติยศหมวดประโยชน์สุขแห่งมหาชน โนนนารายณ์โนนนารายณ์วิทยาโนนนารายณ์โนนนารายณ์วิทยาโนนนารายณ์โนนนารายณ์วิทยา นนรโนนนารายณ์วิทยา
โรงเรียนโนนนารายวิทยา ตั้งอยู่ที่ สองร้อยสาม หมู่ หก บ้านโนนสั้น ตำบลหนองหลวง อำเภอโนนนาราย จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายบุรีสะพานทอง มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบแปด คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบหก คน โรงเรียนโนนนารายวิทยา เป็นสถานศึกษาที่ได้ขับเคลื่อนการบริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สร้างคนดี มีความรู้ สู่สากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียนคือ โครงงานคุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียน กายดี มีมารยาท กล้าคิดสร้างสรรค์ สีประจำโรงเรียนคือ สีเหลืองแดง โรงเรียนโนนนารายณ์วิทยาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนโนนนารายณ์วิทยา มีนโยบายที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา และมีโครงการในแผนปฏิบัติงานประจำปี มีการดำเนินงานตามแผน ติดตามผลการดำเนินการ และนำผลการติดตามมาพัฒนาโครงการ มีการส่งเสริมการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการวางแผนการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการตามแผนงบประมาณ มีการจัดแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และประสานสัมพันธ์กับชุมชนให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่สอง หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนโนนนารายณ์วิทยา มีการจัดหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกระดับชั้น ตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลในการนำหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูผู้สอนทุกระดับชั้นได้จัดทำแผนการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้ลงมือศึกษา ค้นคว้า และปฏิบัติจริง ผ่านกระบวนการโครงงานอาชีพ ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษาที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ห้องศาสตร์พระราชา แปลงผักปลอดสารพิษ บ่อเลี้ยงปลา เป็นต้น จัดทำขึ้นเพื่อเสริมสร้างการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ ครูและนักเรียนร่วมกันผลิตสื่อ ใช้สื่อการเรียนรู้ มีการจัดแหล่งการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากปราชญ์ชาวบ้าน ด้านที่สาม การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีแผนงานแนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนสามารถดำเนินชีวิต ได้อย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการวางแผนชีวิต ทั้งด้านการเรียน และการประกอบอาชีพที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน จัดให้มีการออกเยี่ยมบ้าน จัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษา และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนได้จัดกิจกรรม ลูกเสือ เนตรนารี ในสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เลือกเรียนชุมนุมตามความสนใจของตนเอง เช่น ชุมนุมเลี้ยงปลา ชุมนุมสร้างอาชีพ เป็นต้น ด้านที่สี่ ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียนได้มีโครงการพัฒนาบุคลากร โดยจัดให้มีการเดินทางไปศึกษาดูงาน จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนไตรคามวิทยา แหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ณ ศูนย์การพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร เป็นต้น ส่งเสริมการแสวงหาความรู้จากสื่อต่างๆ เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจให้แก่บุคลากร ตลอดจนนำมาขับเคลื่อนการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ในสถานศึกษา นำมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ห้า ผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ โรงเรียนโนนนารายวิทยา มีความสะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากร รวมถึงผู้เรียน มีการแบ่งปัน สามัคคี ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนโนนนารายวิทยา ได้ศึกษา ค้นคว้าหาความรู้ ศึกษาดูงานสถานศึกษาพอเพียง จนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับความหมาย การจัดการเรียนรู้ และการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง สามารถนำไปประยุกต์บูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีผลการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ฝึกให้ผู้เรียนมีวินัยในการใช้จ่าย ได้ปฏิบัติตน ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตต่อไป